ทำไมถึงว่าเป็นโก๋นักบิน
โก๋นักบินมาจากคุณหนุ่มนะคะ เจ้าของแฟรนไชส์ซึ่งเป็นนักบินสายการบินแห่งชาตินะคะ
อืม
ช่วงโควิดเนี่ยเราไม่มีอะไรทำทุกคนสายการบินแทบจะทุกที่เลยไม่ได้ไม่ได้บินนะคะ
อืม อืม จริง
ก็เลยคิดกันกันสองคนว่าเราจะทำธุรกิจอะไรดีที่
อืม
ลงทุนน้อยนะคะ ไม่ต้องลงทุนมากอ่ะเราก็เลยคิดเป็นแบรนด์โก๋นักบินขึ้นมา
อืม
เริ่มแรกคือขายหน้าบ้านก่อน ก็ทำสูตรที่ไม่มีแอมโมเนีย แล้วก็น้ำมันใส
อืม
ตลอดนะคะ คือน้ำมันเราเนี่ยจะเป็นน้ำมัน deep fry
ตอนนี้มีขายแฟรนไชส์ตอนนี้เขาขายแฟรนไชส์นะคะทุกคน
มีขายแฟรนไช ส์ใช่ค่ะ
แพ็กเกจการลงทุนมีกี่แพ็กเกจคะมีสามแพ็กเกจ
เอ่อมีไซส์ S M L นะคะ ไซส์ S จะเป็นไซส์สำหรับที่เปิดในตัวอาคาร
อืม
นะคะ เริ่มต้นนะคะ ไซส์ M ของเราจะได้วัตถุดิบด้วยนะคะ รวมแป้งรวมอะไรด้วยนะคะ ไซส์ M ก็จะเป็นในอาคารเหมือนกันก็จะมีซุ้มให้ด้วยนะคะ
อืม
ส่วนอันนี้เป็นไซส์ L ก็จะได้วัตถุดิบเยอะขึ้น แต่ว่าเราก็จะต้องมีค่าก่อสร้างตามคอนเซปต์ตามที่เรากำหนดนะคะประมาณนี้
ไซส์ S ก็ได้ค่าวัตถุดิบไหม
ได้ค่ะนี่ค่ะเป็นแป้งใช่ค่ะได้แป้งด้วยแล้วก็ได้อุปกรณ์ทั้งหมดประมาณ
ได้วัตถุดิบ
สามสิบ รายการค่ะ
โอเค ถ้าสมมติอยากได้บูธขนาดนี้ต้องประมาณเท่าไหร่ ต้องเป็นไซส์ไหน
บูธประมาณนี้เหรอคะแนะนำเป็นไซส์ S ก็พอ
โอ้ แล้วเราต้องซื้ออะไรบ้าง
นะคะ
หรือว่าแป้งนี่คือส่งมาให้ไหม หรือเราต้องทำเอง
ของเรามีแป้งสำเร็จรูปมาให้ค่ะ ของเราเนี่ยหมักเพียง ห้าสิบ นาที ง่ายมากปาท่องโก๋อื่นหมักกันข้ามคืนนะคะ แต่ของเราเนี่ยตื่นตีห้า หกโมงขายได้แล้ว
อ๋อ
จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ทำง่าย หมักด้วยมือนวดด้วยมือเลยค่ะนะคะ
ตอนนี้มีประมาณกี่สาขาแล้วคะ
ตอนนี้มากกว่า ห้าสิบ สาขาค่ะ ทั้งในในกรุงเทพและต่างจังหวัดด้วยส่วนใหญ่จะเป็นบนห้างค่ะ
โอ้ อืม ก็คือขายแฟรนไชส์ไปแล้วแหละใช่ไหม่
ใช ค่ะใช่
โอเค ก็คือแล้วก็คือสอนสอนเราเกี่ยวกับการหมักแป้งใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ จะมีสอนเอ่อไปเรียนที่สำนักงานใหญ่นะคะ จะเรียนการเรียนการสอนจะโดยคุณหนุ่มนักบิน
อืม
เจ้าของแบรนด์โก๋นักบินเลย ถอดสูตรมาจากคุณหนุ่มเลยนะคะ แล้วก็ตัวสังขยาด้วย สอนทั้งหมดคือพร้อมเปิดร้านได้เลยนะคะ แล้วก็มีไปฝึกงานที่สาขาหลักด้วย ก็คือที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะคะ แล้วก็จะมีน้องๆทีมงานคอยไปช่วยวันเปิดร้านด้วย คือเราดูแลทุกขั้นตอนเลย
ถามได้ไหมว่าประมาณกี่เดือนกี่ปีคืนทุน
คืนทุนเหรอคะ ขึ้นอยู่กับว่าทำเลคุณปังแค่ไหน อันดับหนึ่งคือสำคัญที่สุดเลยค่ะ ในการทำธุรกิจคือทำเลค่ะ ทำเลสำคัญ
ช่วยช่วยเราวิเคราะห์ทำเลไหมสมมุติว่า
ช่วยค่ะ
อ๋อโอเคงั้นดีมากเลยนะทุกคน
ช่วยค่ะเพราะเรามีประสบการณ์ใช่ค่ะเราเจ็บมาเยอะแล้วค่ะ
ว่า จากประสบการณ์การเจ็บก็สามารถทำให้แบบ
เจ็บตัวมาเยอะค่ะ
ไปดูทำเลก่อน
ไปดูก่อนไม่ได้อยากขายนะ อยากให้เขาอยู่ได้ บางคนขายเลยขายเลยเปิดเลยนี่เราหยิ่งนะ
อืม เอามีการคัดเลือกแฟรนไชส์ซีก่อน
เอ้ยบางคน ใช่ค่ะ เราอยากให้เขาอยู่ได้นะลงทุนไปแล้ว เป็นธุรกิจที่เขาได้กำไรอะค่ะทำแล้วได้กำไร
เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะ อยากเปิดร้าน
โกรธ
โก๋นักบินนะ เดี๋ยววินจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ ขึ้น contact ไว้ให้ ติดต่อไปได้เลย แล้วก็เนี่ยโปรโมชั่นตามนี้นะคะ ทุกคน โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ